เรามาเลี้ยงอาหารปลากันครับ ปลา ดุก ปลาดุก บิ๊กอุยครับ ประมาณ ยี่สิบวันแล้วครับ เกือบเกือบเดือนละยี่สิบยี่สิบกว่าวัน ให้อาหาร เม็ดเล็กครับอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก โปรตีนยี่สิบห้าครับ เจ็ดพันตัวครับให้ประมาณครึ่งกระป๋อง เช้าเย็นครับ นี่ครับ นี่ มีทั้งปลาดุกมีทั้งปลาทับทิมมีทั้งปลานิล ครับ ข้างล่างยืน
อืมเห็น
นี่นู้นเลย ปลายังอายุน้อย ครับก็เริ่มโตแล้วครับหัวนิ้วโป้งมือแล้วครับ
โอ้มาแล้ว
ถ่ายลงไปในบ่อ
อืม
เนี่ยที่มันกินเนี่ย
อืมถ่ายอยู่
เลี้ยงเจ็ดพันตัวมันจะไม่ค่อยแน่นบ่อมาก ปลาก็เริ่มโตแล้ว ปลาบิ๊กอุยมันจะกินไม่ค่อยเก่ง เหมือนปลารัสเซีย น่าจะเลี้ยงประมาณห้าเดือนครับ กินแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
โอ้ตรงนู้นน่ะ
โตเร็วนะแต่มันกินไม่เก่งเหมือนปลารัสเซียถ้าเป็นปลารัสเซียโอ้โหมันกินเก่งมาก
โตเร็ว อืม
มันกินน้อยแต่ว่ามันก็แต่มันก็โตไวเหมือนกันนะ
อืม เพราะมันแค่ไม่กี่วันเองไหมหรอกี่วันสิบหรือยี่สิบวัน
เออมันลงไว้เมื่อลงเมื่อวันที่หก
ก็ยี่สิบวัน